นั่นไงว่าแล้ว600คูณ10เฮ้ยโคตรสวยจ้า600คูณ10 6,000ใช่ปะเออโคตรเด็ด <laughs> โคตรสวยจ้า 6,000 บาทสวยๆไปเลยค่ะอยู่เลยจ้า ฮัลโหลค่ะทุกคน สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแมนควีนน้ำรวมสวยนะคะ วันนี้มาเล่นเกมสล็อตจากค่าย PG นะคะ จะชื่อเกมวัวแห่งโชคลาภหรือว่า Fortune Ox นะจ๊ะเดี๋ยวไปรอลุ้นกันดูอีกทีนะว่าวันนี้จะแตกไหมนะ3แถวนะทุกคนนะวันนี้มาเล่นเกมสล็อต3แถวอยากเล่นอะไรที่มันง่ายๆก็มาเล่น3แถวนะเล่นง่ายสุดเลยทุกคน อันนี้ก็มีตั้งแต่ bet 1 บาทไปเลยนะจ๊ะ อ่ะดูง่ายดูไม่ยากเลยสล็อต3แถวคือแบบรอลุ้นเฉยๆแล้วว่ามันจะตรงเป้ากันเมื่อไหร่อ่ะเนาะทุกคนโอ้โหมาเต็มแผงโอ้โหสวยค่ะ ไปต่อจ้ามากับความโชคดีเปล่านะจ้าวันนี้นะพอเหมือนจะสวยอยู่นะเริ่ม bet เป็น2 บาทแล้วนะคะทุกคนนะขอสวยๆเออนั่นแหละมายังมาอยู่นะจ๊ะ เอ้ยน้องวัวโดดแน่เลยโดนไปเลยค่ะดอกนี้ขอสวยๆส้มก็ได้มาแต่คือ bet 2 บาทอะมันก็แตกไม่เยอะอยู่แล้วแหละใช่ไหมแต่ไม่ก็ไม่เป็นไรหรอกได้หมดแหละเพราะเราเริ่ม bet ทีละน้อยๆเนาะเดี๋ยวค่อยๆไล่ bet ขึ้นไปสูงๆอีกทีนะคะ ป้าบ โอ้โหยังเงียบอยู่นะจ๊ะ ส้มโอ้โหส้มมาเต็มแผงจ้า10คูณ10 100ใช่เปล่าวะ100 <laughs> เออถูกแล้วเออมีคิดคิดเยอะคิดเยอะ100 <laughs> เออ ไปกันต่อนะจ๊ะ ก็ยังเงียบอยู่นะคะ bet เป็น3 บาทแล้วนะจ๊ะเอาโดดอีกรอบนึงแดบไปเลยโอ้โห แดบไหมแดบไหมโอ้โห เงินโอ้โหไม่มาจ้าของถุงเงินเหรียญทองก็ได้มาไม่เอาประทัดได้ไหมอะ เอาส้มก็ยังดีนะขอประทัดขอไม่เอาประทัดเถอะขอร้องขอร้องโอ้โหส้มก็ได้มาประทัดกับส้มอันไหนถูกหรือแพงกว่ากันวะ เฮ้ย ลืม <laughs> ถ้าทุกคนลืมนะทุกคนนะอยากรู้รายละเอียดนะสามารถเข้าไปคลิกตรงที่เป็น3ขีดด้านล่างได้นะทุกคนนะด้านขวามือโอ้โห300จ้าดอกนี้สวยงามค่ะ bet 3 บาทนะจ๊ะขอสวยๆเลยอ่ะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ 1,400แล้วนะ เดี๋ยวเพิ่ม bet เป็น5เฮ้ย3 บาทตอนแรกจะเพิ่ม bet นะตอนนี้ก็ลดไปอยู่นะอุ้ย เดี๋ยว โอ้โห เพิ่ม bet ดีไหม ปะ bet 5 บาทนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปกันต่อนะจ๊ะ โอ้โห มาขอยาวๆ ขอสวยๆหน่อย ตอนนี้อยู่ที่ 1,400 แล้วนะ ก็ถือว่ายังเก็บได้อยู่นะทุกคน ได้กำไรอยู่นะจ๊ะ ยังถือว่าไม่หมดนะ ทรงดีอยู่นะ เอ้ย โดดอีกแล้ว โอ้โห นึกว่าจะโดดจ้า โอ้โห ได้น้องเหรียญทอง3เหรียญเต็มแผงนะ ไม่อยากจะคิด รวยเละ
太秀了
ตั้งแต่นั้นก็เงียบไปเลยจ้า
666
เร็วเร็วเร็วมา มา 10แล้วนะ เพิ่มเบ็ดไป10 บาทแล้วนะจ๊ะ ไหลยาวๆจ้ะ ไหลยาวๆจ้ะ มาไหม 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 โอ้โห ไม่มาหรือเปล่า มาไหม เออ โอ้โห ไม่โดดจ้า เหมือนจะโดดหลายที่แล้วนะ แต่แบบ โอ้โห ไม่แจกนะทุกคนนะ เอ๊ะ หรือว่าต้องเพิ่มเบ็ดอีกหรือเปล่านะทุกคน โอ้โห อย่างเงียบเลยทุกคน ดู เบ็ดไปตั้งเท่าไหร่ จ่ายมาอยู่5 บาทจ้า ฮู้ ปะโถ ขอสวยๆหน่อยแล้ว ป้าปล่อยมา โอ้โห ไม่มาจ้า เพิ่มเบ็ดแล้วนะ เพิ่มเบ็ดแล้วนะ แตกให้หน่อย ต้องอย่างนั้นมา ขออย่างเงี้ยแหละ โดด โอ้โห โดดหน่อย โดดหน่อย สักรอบหนึ่ง โดดหน่อย โดดหน่อย ซองเงินก็ได้มา ป้าบ ไหลลื่นๆยาวๆจ้า มาค่ะ ดอกนี้หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะประกันไปเลยค่ะ อุ้ย ขอน้องทอง3ก้อน ขอน้องทอง3ก้อน โอ้โห ถุงเงิน ป้าบ หนุนด้านข้าง โอ้โห ถุงเงินมาแน่ ถุงเงิน ถุงเงิน นั่นไง ว่าแล้ว 600คูณ10 เฮ้ย โคตรสวยจ้า 600คูณ10 6,000 ใช่ปะ โคตรเด็ด <laughs> โคตรสวยจ้า 6,000 บาท สวยๆไปเลยค่ะ อยู่เลยจ้า วันนี้ได้แล้วหยุดเลยจ้า พอเลยจ้า ซูเปอร์เมกะ ยาวๆจ้าปึ๊บ ป้า 6,000 บาทมาแล้วจ้า สวยๆนะทุกคนนะ มาวันนี้เฮงอยู่มาจบตอนท้ายนะ นึกว่าจะไม่ได้เรื่องแล้วนะทุกคนนะ ต้องลองเบ็ดกันดูนะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงก็วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ใครที่ไปตามก็ขอให้โชคดีนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ